ก็อึดเฟียง เฟียงลงมาให้กินอึดหญ้า หญ้าบ่มีเฟียงลงมาให้กิน ยืนกินซิบลึบอยู่นี่ล่ะ แม่พี่น้องเอ้ยบักพริกก็แม่นงามซะ งามก็งาม ปวด เปรี้ยว แอวเพียงอึกในจอย ได้ซักข้างบักพริกได้ซักข้างมีบ่บ้านเมียงเอ้ย งามคักงามแน่ พริกงาม บักพริกข้าวโพดบักแตง แตงก็กินบ่บาดบ่ไหวแล้ว ทั้งคนกินทั้งหนูกิน พริกก็กำลังออกดอกออกหมาก ได้อยู่ได้กินได้กินได้ทานเด้อพุ่น แตงก็งาม หนูก็กิน ข้าวโพดก็หลายพอได้กินอยู่กันมันหนูไปกินก่อน ก็อึดเฟียง เฟียงลงมาให้กินอึดหญ้า หญ้าบ่มีเฟียงลงมาให้กิน ยืนกินซิบลึบอยู่นี่แหละ กินแล้วนอนเด้อลูกเด้อ พากันกินแล้วก็ไปนอนทุกเงินอิ่มแล้วติลูก หึอีหล่าอิ่มแล้วติลูก เวลาพักผ่อนแล้ว แม่หอง หนุ่มน้อยหน้ามน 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 นั่น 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 กินหญ้าซีเด้อ แม่กำไร หากินนำซี อึดหญ้า แม่กำไรมา พุ่นหัวหนึ่ง ที่นำตะนะ ตะนะพาเลี้ยงอยู่ทางปู๊น นำฝั่งซี อึดหญ้าอึดนั่น แล้วก็หากินนำฝั่งซีนี่ล่ะ ปลูกแตงโมแล้วก่อน มื้อนี้ก็สิอิ่มเติบอยู่ มาเด้อ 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 เข้าคอก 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 มาเด้อ มาเด้อ เข้าคอก เข้าคอก เข้าคอกแล้ว เข้าคอกแล้ว ได้เวลาแล้ว ค่ำแล้ว มาเด้อ แม่หง มาเด้อ ตัวใต้ ตัวใต้อยู่หั่นล่ะ บ่มีหญ้ากิน เข้าบ้านตะเวน หญ้ากินใกล้กลาง ติดดิน มาเล่นเฟี้ยง กินนอด